ใครอยากดูคลิปสั้นๆไม่มีเสียงบรรยาย สามารถเลื่อนไปที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใส่ลิงก์สำหรับคลิปสั้นไว้ให้แล้วนะจ๊ะ เริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำสะอาด 250 ml ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใช้ช้อนกลางตวงก็ประมาณนี้นะคะ มันจะพูนๆขึ้นมาจากช้อนนิดนึงค่ะ มีโอกาสคลาดเคลื่อนสูง ซื้อช้อนตวงแบบมาตรฐานมาใช้เถอะเนาะ ถ้าใครอยากจะชั่งก็ใช้ผงวุ้นประมาณ 8 กรัมค่ะ นำผงวุ้นแช่น้ำทิ้งไว้ 10-15 นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนก็ได้นะคะ ตั้งไฟจนกระทั่งน้ำเดือดและผงวุ้นละลายหมดค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป 200 กรัม หรือเศษ 2/3 ถ้วยตวงกับ 3 ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงช้อนตวงป้าใช้ของไดโซะนะคะ ถ้าใช้เซตอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนแตกต่างกันไปนะ เพราะจริงๆแล้วถ้วยตวงเขาก็จะแยกอะค่ะว่าอันไหนตวงของเหลว อันไหนตวงของแห้งอะไรแบบนี้ ใครชอบหวานมากกว่านี้เติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้เลยนะคะ ต้มจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด เติมกลิ่นมะลิลงไปสักครึ่งช้อนชาไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ครึ่งช้อนชานี่คือกลิ่นจะจางมากๆเลย ใครอยากได้กลิ่นที่เข้มข้นกว่านี้เพิ่มเป็น 1 ช้อนชาได้นะคะ พอดีป้าไม่ค่อยถูกกับกลิ่นมะลิ หรือใครจะใช้เป็นน้ำลอยดอกมะลิแทนน้ำเปล่าในการต้มกับวุ้นก็ได้ค่ะ เติมแป้งท้าวลงไป 2 ช้อนชา ถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ประมาณนี้นะคะ ป้าคะหนูไม่มีแป้งท้าว ป้าคะหนูไม่ใช้แป้งท้าวได้ไหม ใช้แป้งอื่นแทนได้ไหม มีคำตอบให้ในคลิปนี้ค่ะ ช่วงท้ายๆ ตัวแป้งท้าวสมัยนี้ที่เป็นของแท้มันหายากมากนะคะ ป้าก็หาไม่ได้ คลิปนี้ป้าใช้ตัวนี้นะคะ จากนั้นค่ะเติมน้ำสะอาดลงไป 2 ช้อนโต๊ะเพื่อละลายแป้ง คนให้แป้งละลาย เทลงไปในหม้อที่ต้มวุ้นและน้ำตาลทรายไว้แล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนคนตลอดเวลา ให้ความร้อนไปเรื่อยๆและคนแบบนี้จนกระทั่งส่วนผสมเดือดอีกครั้งค่ะ เพื่อให้แป้งมันสุกนะ เมื่อส่วนผสมเดือด ถ้าต้องการหยดสีผสมอาหารลงไปตอนนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปคนให้เข้ากันแล้วค่อยนำไปเทลงพิมพ์ สีที่ใช้นะคะ เป็นสีน้ำแบบป้าก็ได้ค่ะ เป็นสีเจลก็ได้สีจะสดดี ถ้าเป็นสีผงน่าจะต้องละลายน้ำให้ดีก่อนเอามาใช้งานนะคะ ไม่อย่างนั้นกลัวว่ามันจะดูเป็นก้อนๆไม่สวยนะคะ วุ้นกรอบ 1 สูตรที่ให้ไว้นะคะ ถ้าเทใส่กล่องพลาสติกแบบป้าอย่างเงี้ย เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ 2 กล่องอันนี้คือวุ้น 1 สูตรนะคะ แต่ที่เห็นในคลิปนี้หลายๆกล่องเพราะว่าป้าทำหลายสูตรค่ะ ขนาดพิมพ์ปรับเปลี่ยนเอาเองได้เลยตามความชอบ ในการทำวุ้นเป็นสีต่างๆนะคะ ทำอีกวิธีหนึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือเทวุ้นสีขาวลงไปในพิมพ์ก่อน จากนั้นค่อยหยดสีลงไป
ใช้ไม้แหลมหรือไม้จิ้มฟันค่ะ คนๆวนๆ
อยากได้กี่สีก็จัดไปนะคะ ขอแชร์นิดนึงนะคะ จากประสบการณ์ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยป้าเคยทำงานอยู่ในห้องแลบนะคะ ดูแลเกี่ยวกับสี โทนสีพวกสีแดงนะคะ หรือสีชมพูพวกที่ต้องใช้ pigment สีโทนสีพวกนี้ค่ะ เขาจะมีค่า Light Fastness หรือว่าค่าการทนของสีนะคะ ที่ต่ำกว่าสีอื่นๆ เรียกง่ายๆว่าพวกโทนสีแดงสีชมพูนะคะ เมื่อโดนแดดเขาจะจาง เขาจะแบบว่าแวบหายไปเร็วกว่าสีอื่นๆ ดังนั้นนะคะ ในกรณีที่เอามาทำวุ้นกรอบแบบนี้แล้วต้องเอาไปตากแดดเพื่อให้วุ้นแห้งหลายๆวันโดนแดดจัดๆ ถ้าใครจะทำเป็นสีโทนแดงโทนสีชมพูต้องใช้สีให้เข้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างที่ป้าทำเนี่ยเดี๋ยวเอาไปตากแดดแล้วจะเห็นเลยค่ะ ว่าส่วนที่เป็นสีชมพู ส่วนที่เป็นสีแดงๆเนี่ยมันจะหายไปเลยค่ะ กลายเป็นสีขาว สอนเก่งนะคะ แต่ตอนทำลืมค่ะ ลืมนึกถึงข้อนี้ไป คือถ้าใช้เป็นสีเจลสีมันจะคงทนกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเขาก็จะแบบหายไปค่อนข้างไวหน่อย สีอื่นๆนะคะ เมื่อโดนแดดเนี่ยเขาก็จะซีดจางลงเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะทนต่อแสงแดดได้มากกว่าโทนสีแดงโทนสีชมพูนะ ดังนั้นจริงๆแล้วนะคะ ถ้าใครใช้สีน้ำแบบป้านะคะ ตอนผสมสีผสมให้เข้มหน่อยก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาจะจางลงอีก step หนึ่งโดยเฉพาะกรณีที่เอาวุ้นสีขาวมาแล้วเอาสีอื่นมาหยดแล้วจิ้มแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าผสมไปในเนื้อวุ้นเลยเหมือนสีฟ้าอันแรกอันนั้นก็จะจางลงน้อยกว่าค่ะ ตั้งทิ้งไว้ป้าไม่ได้แช่เย็นนะคะ ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเลย ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งค่ะ ยังไงลองเอานิ้วแตะๆดูก็ได้นะคะ มันอาจจะใช้เวลาเร็วกว่า 1 ชั่วโมง ในการทำคลิปนี้นะคะ ป้าทดลองใช้แป้งมันแทนแป้งท้าวด้วยค่ะทำไมไม่ลองใช้แป้งอื่นๆ ทำไมเลือกใช้เป็นแป้งมันนะคะ เพราะว่าจากการอ่านข้อมูลมาคิดว่าแป้งมันนะคะ มันน่าจะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับแป้งท้าวตัวที่ป้าใช้ในคลิปนี้มากที่สุด ถ้าใครอยากลองแป้งอื่นๆ อันนี้ต้องทดลองด้วยตัวเองนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าดูจากคุณสมบัติแล้วป้าคิดว่าลองแค่แป้งมันดีกว่า ป้าไม่พร้อมจะลองแป้งอื่น ใครไม่มีแป้งจริงๆก็ไม่ต้องใส่แป้งไปเลยค่ะ ที่เห็น3กล่อง3สีนี้ก็คือใช้สูตรการผสมแป้งที่ไม่เหมือนกันนะ สีฟ้าใช้แป้งมัน สีเขียวเหลืองไม่ผสมแป้งเลย ส่วนสีชมพูชมพูม่วงๆก็คือใช้แป้งท้าวค่ะ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวดีใช้มีดกรีดที่ขอบทั้ง4ด้าน ตัวพิมพ์ป้าไม่ได้ปูรองด้วยอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ทาน้ำมันด้วยค่ะ วุ้นเขาก็สามารถหลุดออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดายนะคะ พอกรีดขอบทั้ง4ด้านแล้วเนี่ย ก็ใช้มีดนะคะ ช่วยแซะเขานิดนึงค่ะ ในส่วนของพิมพ์สามารถเลือกใช้พิมพ์วุ้นลวดลายต่างๆได้เลย หรือว่าจะเลือกใช้เป็นพวกพิมพ์ซิลิโคนลายดอกไม้ ลายน่ารักน่ารักแทนก็ได้นะคะ ตัดวุ้นเป็นขนาดเป็นรูปทรงที่ต้องการได้เลยค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่าบอกไว้นิดนึงค่ะว่าอย่าตัดให้มันบางหรือเล็กจนเกินไป เพราะว่าพอเอาไปตากแดดแล้วเนี่ยวุ้นนะคะ เขาจะหดตัวเล็กลงอีกค่ะ ใช้ตัวกดคุกกี้กดออกมาแบบนี้ก็น่ารักดีค่ะ ตัวกดคุกกี้หาซื้อไม่ยากค่ะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ ร้าน Mr. DIY ไดโซ ตามโลตัสก็มีขายค่ะ ลองไปเดินดูนะ ไม่อยากตัดไม่อยากกดก็ใช้มือฉีกเลยค่ะ อันนี้ก็เลียนแบบวิธีที่เห็นเขาทำกันในช่องของญี่ปุ่นน่ะนะคะ มันก็จะออกมาดูคล้ายๆก้อนของอัญมณีนะคะ คล้ายไหมอ่ะ <laughs> ระหว่างใส่แป้งกับไม่ใส่แป้งนะคะ ขั้นตอนการตัด ขั้นตอนการกดเนี่ย รู้สึกได้เลยค่ะว่าเนื้อวุ้นเขาก็จะต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ เหมือนกับว่าพอไม่ใส่แป้งแล้วตัววุ้นเขาจะดูแข็งๆกว่านะคะ ดูจากการฉีกนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ใส่แป้งหักแล้วมันจะแบบหักออกมาเลยอะค่ะ ในขณะที่ตัวที่มีแป้งนะคะ ตอนหักมันจะรู้สึกถึงความยืดหยุ่น แต่ตัวที่ไม่ใส่แป้งสีเขาจะดูใสกว่านะคะ ตัวที่ใช้แป้งมันแทนแป้งท้าวนะคะ รู้สึกว่าเขาจะดูมีฟองอากาศเยอะกว่านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะดูแบบเหนอะๆมากกว่าตัวที่ใช้แป้งท้าว รวมถึงตัวของเนื้อวุ้นที่ได้นะคะ มันจะดูแบบอธิบายว่าไงดี ดูไม่แน่นนะคะ ไม่ตึงเหมือนตัวที่ใช้แป้งท้าว หรือตัวที่ไม่ได้ใส่แป้งเลย นำวุ้นที่ได้มาวางเรียงลงไปบนถาดหรือบนตะแกรง ถ้าเป็นวุ้นคนละสีกันนะคะ วางให้ห่างกันหน่อยก็ดีค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการดูดสีกันขึ้นมาได้ วุ้นสามารถวางเรียงบนถาดได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องปูรองกระดาษไขแบบป้านะคะ แต่ถ้าใครใช้ตากบนตะแกรงเหมือนป้านะคะ หาอะไรวางปูรองก่อนนำวุ้นวางลงไปก็ดี เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววุ้นมันจะเป็นรอยตะแกรงนะคะ ทำการตากแดดเป็นเวลา 3-4 วันหรือจนแห้งตามต้องการดูสภาพอากาศเอาเองนะคะ การตากแดดจัดๆทำได้ค่ะ มันก็แห้งเร็วแต่ว่ามันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สีของวุ้นซีดมากขึ้นเด้อ ในระหว่างการตาก ป้าช่วยพลิกกลับด้านวุ้นเขาด้วย จะได้โดนแดดสม่ำเสมอหน่อย ตากเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้วุ้นที่มีผิวนะคะ กรอบๆแบบนี้ ชิ้นนี้คือตอนแรกมันจะเป็นสีแบบม่วงๆชมพูฟ้านะคะ เห็นไหมคะ หลังตากแดดเสร็จเจ้าสีชมพูหายแวบไปเลยค่ะ เมื่อทดลองชิมวุ้นกรอบที่ได้จากการใช้แป้งท้าว แป้งมันและไม่ใส่แป้งดูแล้ว ทุกตัวผิวด้านนอกมีความกรอบ แต่เนื้อด้านในค่ะในกรณีที่ใช้แป้งท้าว เขาเหมือนจะแบบมีความแบบหนึบๆกว่านิดนึงค่ะ ตัวที่ไม่ใส่แป้งเลยจริงๆแล้วถือว่าโอเคนะคะ ใกล้เคียงกับตัวที่ใช้แป้งท้าว อาจจะดูแข็งกระด้างมากกว่ากันนิดนึงค่ะ นิดนึงไม่เยอะ ส่วนตัวที่ใช้แป้งมันป้าไม่ค่อยชอบนะคะ ตัววุ้นที่ใช้แป้งมันเนี่ยเขาออกมาเปราะกว่าร่วนกว่ายังไงก็ไม่รู้ ดังนั้นใครไม่มีแป้งท้าวไม่ต้องใส่เลยค่ะ ไม่ต้องหาแป้งอะไรมาใส่แทนได้เลยนะคะ วุ้นที่ได้จากการไม่ใส่แป้งเลยดูใสกว่าด้วยเห็นไหมคะ ตัวสีเขียว เขาดูใสกว่าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับฝั่งซ้ายที่เป็นแป้งท้าวและฝั่งขวาที่เป็นแป้งมัน ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับวุ้นกรอบ 1 สูตร น้ำตีไป 50 สตางค์ ผงวุ้น 9 บาท 60 สตางค์ น้ำตาลทราย 5 บาท แป้งท้าว 34 สตางค์ กลิ่นมะลิกะเอาว่าสัก 1 บาท สีผสมอาหารก็กะเอาค่ะว่าสัก 50 สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 16 บาท 94 สตางค์ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่ากล่องค่านู่นนี่นั่นนะคะ ขายกี่บาทดีอันนี้ตอบยากมากเลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตัดขนาดเล็กใหญ่หนาบางแค่ไหนยังไงต้องไปดูกันเองอีกทีเด้อ วุ้นกรอบ1สูตรที่ให้ไปมันทำได้ไม่เยอะมากนะคะ ที่เห็นอยู่ในกล่องตอนนี้เนี่ย มาจากวุ้นกรอบ2สูตรครึ่งค่ะ แล้วสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ หลังจากตากจนแห้งแล้วเก็บไว้กินได้นานหลายวันอยู่นะคะ แต่ไม่เคยจับสักทีว่ามันนานกี่วัน ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ